โขกเดี๋ยวสมองไม่เก่ง
เฮ้ย เป็นไร ออกไม่ได้นะสิ
ผมอยู่ในกรงครับ
ออกไม่ได้นะสิ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาหมูกชนมันจะแบนหมูกกับแบนเอา ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมหน้าทำไมหน้าเดียวเนี่ยทำไมหน้าอย่างข้างเดียวอย่างนั้นน่ะ ไม่เอานนจมูกจะแบน ทำไมต้องเอาจมูกชนนน เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ใครยังไม่อาบน้ำเลยเนาะ